เมื่อกี้ร้องเพลงไม่ดีเลยอะ แล้วทีมงานมัวทำอะไรอยู่ คุมคนดูไม่ได้เลย
คือ
คืออะไร คืออะไรก็พูดมาสิ
คือ ก่อนเข้ารายการนะคะคุณดำรงคูณแคนเขา ออกมาให้ข่าวกับสื่อนะคะ
ข่าวอะไร เขาพูดอะไร
คุณดำรงให้ข่าวว่าคุณเอื้อยฟ้าไปขโมยเพลงเขามาค่ะ นี่ค่ะ
เพลงกราบอกซ้ายอ้ายที่ฮัก ที่กำลังดังอยู่ตอนนี้นะครับ ผมเป็นคนแต่งครับ เป็นเพลงเก่าของวงคูณแคน ที่ผมแต่งไว้เมื่อประมาณ20กว่าปีก่อน และตอนนี้ ก็ยังเป็นเพลงของผมอยู่ ถึงผมจะเคยพูดปากเปล่าว่าผมมอบเพลงนี้ให้กับเขา แต่ผมก็ไม่เคยยกลิขสิทธิ์เพลงนี้ให้กับใคร การที่เอื้อยฟ้านำเพลงนี้มาแต่งทำนองและก็ปรับเนื้อร้องใหม่ และก็เอามาร้องอีกครั้งหนึ่ง
แต่งเพลงเองไม่เป็นหรือไง
ถือว่าเป็นการขโมยลิขสิทธิ์อย่างจงใจ
เอื้อยฟ้าจอมขโมยหน้าด้านจริงๆ
ของหนูค่ะ
แล้วยังมีคนเชื่อไอ้คำพูดบ้าๆนี่อีกเหรอ
อ๋อ คือมีช่องนึงนะคะเขาเอาไปเล่นข่าวกันต่อนะคะคือเขาเอาไปเล่นว่าคุณเอื้อยฟ้าเมื่อก่อนอยู่วงคูณแคนจริงๆแล้วตั้งแต่คุณเอื้อยฟ้าออกจากวงอ่ะคุณดำรงก็เลิกทำเพลง หันหน้าเข้าวัดทันทีเลยค่ะ
ใช่ค่ะทางนั้นก็ฟันธงว่าเป็นเรื่องจริงค่ะ
นี่เรื่องจริงเหรอ
เรื่องนี้เดี๋ยวแม่เคลียร์เองต้า
ผมถามว่านี่เรื่องจริงเหรอ
มันจะเรื่องจริงหรือไม่จริงมันไม่สำคัญ เขาต้องการโจมตีเรา ถ้าเขาไม่ยกเพลงนี้ให้แม่ แม่จะร้องได้มากว่า20 กว่าปีเหรอ แล้วที่เขาเพิ่งออกมาพูดตอนนี้ เพราะต้ากำลังดัง เขาต้องการทำลายชื่อเสียงของเราสองแม่ลูก
ดังเพลงเดียวแถมยังเป็นเพลงคนอื่นเขาอีก ตกอับจริงๆวิ อันนี้ชอบมากกดไลค์ไปเลยรัวๆเลย หน้าด้านจังอุ้ย <laughs> สมน้ำหน้า
คุณ ผมขอคุยอะไรด้วยหน่อยสิ
เรื่องนี้ใช่ปะ ฉันสะใจมากเลยนะคุณยายเอื้อยฟ้านี่โดนถล่มยับเลยอะ
คือมันไม่ใช่แค่เอื้อยฟ้าไง ไอ้ต้ามันก็โดนด่าไปด้วย
นี่คุณกำลังคิดว่า เป็นเพราะฉันทำแบบนี้ใช่ปะ
มันก็ไม่ใช่แบบนั้น คุณทำสิ่งที่ถูกแล้ว ไอ้ต้ามันเป็นน้องผมผมก็เป็นห่วงมันไม่ได้อะ และอีกอย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องในอดีตของผู้ใหญ่เขาไอ้ต้ามันไม่รู้เรื่องอะไรด้วย ผมก็เป็นห่วงผมก็
พอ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 เลย ที่คุณพูดมามันก็เหมือนว่าฉันทำไม่ถูกอยู่ดีนั่นแหละ
คุณ